สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนซื้อไข่ Monsta Infinite นะครับ ก็มันมีปัญหาจากเมื่อคืนที่เรานั่งเฝ้าซื้อกันมันซื้อกันกว่าจะเริ่มในทีมงานในกลุ่ม กว่าจะเริ่มซื้อได้ก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนกว่าๆกันแล้วแล้วเริ่มทยอยซื้อได้เกือบเกือบทุกคนก็ประมาณช่วงตีสองตีสามนะครับ ใครที่อยู่เฝ้าก็น่าจะซื้อได้ แต่ใครหมดใจที่จะรอเฝ้าซื้อก็ต้องตื่นเช้ามาซื้อกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ซึ่งพอเราเริ่มเช้าๆก็เริ่มที่จะซื้อได้นะครับผมเหมือนว่าเป็นการต่อคิวกันเพื่อเข้าซื้อนะเมื่อคืนนะ ใครที่ไม่ refresh หน้าจอเทคนิคมันอยู่ที่ว่าใครก็ไม่กด refresh ใครกดแลกเหรียญมาได้แล้วนะครับ จากตัวของ Xmoney มาเป็นตัว เอส ที ที นะครับ ใครแลกรอแลกได้แล้วก็จะสามารถที่จะรอคิวโดยการกดเข้ามาหน้าของตัวซื้อไข่นะครับผมประมาณนี้นะครับ การการเข้าซื้อเดี๋ยวจะบอกให้เผื่อใครยังไม่เข้าซื้อแล้วลืมไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปรีบลงไว้ให้ ก็อันดับแรกคุณจะต้องมาโหลดกระเป๋านะเวอร์ชั่นที่ใช้ตอนใหม่ล่าสุดตอนนี้จะเป็นเวอร์ชั่นสองนะครับซึ่งเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยคุณจะไม่สามารถจะใช้ได้แล้วนะนะครับคุณไม่สามารถจะใช้ได้ อย่าลืมว่าคุณจะต้อง ทำการลงกระเป๋าใหม่นะครับผมครั้งก่อนมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วตอนนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่านี่เวอร์ชันนี้นะครับตามนี้นะครับผม วิธีการลงก็ไม่ยากนะครับใครที่เคยลงไว้แล้วควรแล้วก็แลกเหรียญโมนี่เก็บไว้แล้ว คุณจะต้องเก็บตัว seed phrase บางคนลืมกดเพื่อที่จะบันทึกไว้นะครับคุณอย่าลืมเด็ดขาดก่อนจะติดตั้งนะครับ คุณจะต้องจำ seed phrase ให้ได้ ไม่งั้นเงินของคุณก็จะหายไป บางคนลืมมาดูกันตรงนี้นะครับ เหมือนกับตัวของอ่า MetaMask นะครับ คุณจะต้องเข้ามาที่ Setting แล้วก็เข้ามาที่ตัว Security ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด เพื่อจะโชว์ แล้วก็ใส่ password ของคุณนะครับผม เสร็จแล้วมันจะโชว์ตรงนี้ คุณก็ทำการ Copy ตรงนี้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ อาจจะไปวางไว้แล้วก็แล้วแต่ นี่เดี๋ยวจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนังสือจางๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ทำการติดตั้ง อาจจะต้องลบตัวนี้ไปก่อนเพื่อความชัวร์นะ กดลบทำยังไงก็ตามนี้ครับ กดไปตรงนี้ แล้วก็เลือก remove ตรงนี้เลยครับ หลังจาก remove คุณก็ทำการติดตั้งนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมเลยก็คือคุณโหลด unpack ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ อาจจะต้องกดกดกลับไปหนึ่งครั้งนะครับ เลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับผม มันจะต้องใช้โฟลเดอร์ แล้วก็กด selection นะครับ แล้วก็ ติดตั้งนะครับผม พอติดตั้งแล้วก็ต้องเข้าไปในนี้ เพื่อที่จะ set up นะครับ คุณก็เอา seed phrase นะครับ เลือกปุ่มทางซ้ายมันจะมีเมนู สอง เมนูที่บอกว่าเราจะใช้ seed phrase อันไหน ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ให้ไป seed phrase ทางให้เลือกทางขวามือนะครับ ว่าต้องการจะสร้าง seed phrase ใหม่ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะเลือกทางซ้ายเพราะเราได้ติดตั้ง แล้วก็ทำการเตรียมพร้อมที่จะซื้อไว้แล้วนะ เมนูมันก็น่าจะต้องเหมือนกับตัวคลิปนี้ของผมนะครับ กดเข้าไปตรงนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะไปต้องดูนะครับ เผื่อว่าใครต้องการที่ทำใหม่นะครับ สอนนี่
เบียดแทรกเข้ามาใน
ขออนุญาต กดคลิปนี้ให้ดูว่าเมนูมันเป็นยังไงนะครับ นี่ ตามนี้นะครับ กดแล้วก็นี่กระเป๋าที่บอกไว้ซ้ายกับขวานะ ถ้าใครที่มี seed phrase แล้วกดตรงนี้ ใครที่ยังไม่มีกดตรงนี้นะครับ พอกดสมมติใครทำ seed phrase ก็ให้ไปดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ ผมคุณไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ยืดยาวเกินไปรีบลงนะครับ วันนี้เดี๋ยวกลัวจะไข่จะหมดนะ เสร็จแล้วนี่มันสิบโมงแล้วล่ะ จริงๆ ผมตอนนอนตีห้านะเมื่อคืนน่ะนั่งเล่นนั่งคุยกันยาวนะครับ แล้วก็มันมีวานาก้าเล่นต่ออีก <laughs> ยาวมากเมื่อคืน อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะต้องไงต่อนะครับ ได้เหรียญคนก็จะมีเหรียญเหรียญอยู่น่าจะเป็นโมนี่นะ เสร็จแล้วนะครับ จากเหตุการณ์ก่อนใครจำได้ในไลฟ์นะครับ ก็เราอยู่กันจนถึงตีสี่ตีห้าเหมือนกันนะครั้งก่อนนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้แลกเหรียญก็ยังไม่ได้เลยนะ แต่ครั้งรอบนี้น่าจะแลกได้แล้ว คุณก็ต้องเข้าไปที่ตัวของ Monsta Infinite นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ แล้วก็เลือกที่ Marketplace นะครับผม อ่า ผมโชคดีขอคิงนิดนึงนะครับ มีโคโน คือผมตั้งใจจะแลกโคโนศูนย์ไว้ตั้งนานแล้วนะโคโน zero ศูนย์ทับสี่ แต่เมื่อเข้ามาแลกเหรียญมันมูลค่าตกลงไปเรื่อยๆนะครับโมนี่ตก แต่เหรียญ เอส ที ที มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้อัตราการแลกนี่ เราไม่ได้ตามที่เขาแจ้งไว้ครั้งแรกก็คือ ห้าแปดแปด นะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือเหรียญหนึ่งโมนี่เท่ากับ สามร้อย กว่าๆไงครับ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถจะซื้อโคโนหนึ่งได้นะครับ เหรียญผมมูลค่าหายไปเยอะมาก อ่ะ มาดูกันกด Exchange ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการแลกเหรียญ มาดูตอนนี้เท่าเหรียญเท่าไหร่ คือหนึ่งก็คือ สามแปดหนึ่ง นะครับ นี่คือเลขที่ออก <laughs> ทีนี้ใครที่ต้องการที่จะแลกตัวของโมนี่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องมาใช้ rate ใหม่นะ กดเข้าไปดูตรงนี้นิดนึงว่า rate จะต้องเป็นยังไงตอนนี้นะครับ กดเข้าไปในนี้ แล้วก็เลือกที่ Monsta Infinite Thailand กดปักหมุดนิดนึงนะครับ มีการบอกอะไรเพิ่มเติมไหมอ่านะครับ ทีนี้กดเข้าไปใน rate เก่านะครับ นี่อันนี้รูปนี้ ตอนนี้นะครับก็นี่คือใช้ไม่ได้แล้วนะห้าแปดแปดครั้งก่อนหนึ่งมูนี่เท่ากับห้าแปดแปด ตอนนี้คุณจะต้องใช้นะครับเนี่ยตัวนี้เท่ากับเก้าร้อย เก้าหมื่น สองพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับจากนั้นก็ตั้งหารกันแล้วกันนะครับ แปดสิบเอ็ดโมนี่ต่อใบนะทีนี้ คุณก็ไม่ต้องไปดูตรงนี้แล้วเผื่อว่ามีสักใบก็โอเคให้ดึงได้สักใบก็ถือว่ารู้แล้วนะตอนนี้ ต่อไปก็ มาดูไข่ตัวนี้นะครับไอโซบอลเนี่ย โซบอลนี่เนี่ยไม่รู้ว่ามีเหลือไหมมันอาจจะค้างอยู่เห็นไหม นี่นะครับศูนย์ทับสี่ หนึ่งทับสี่ ผมนี่ กดกดไม่ได้เพราะตังค์ผมไม่มีอีกอย่างหนึ่งเกินจำนวนก็คงจะกดไม่ได้เหมือนกันนะ เนี่ยผมกดโซบอลได้ไหมตังค์ผมมีอยู่ไง เนี่ยนะครับกดไม่ได้ มันบอกว่าอะไร จำกัดการซื้อเห็นไหมเข้าไม่ได้แล้วนะซื้อไม่ได้ผมซื้อไม่ได้กดไม่ได้ก็เลยไม่รู้แต่ท่านเหลือเอาไปอีกแล้วเออเพื่อนเอ้ยนี่ถ้าเหลือแค่นี้ผมว่ามันน่าจะเป็นระบบค้างเฉยๆนะเพราะ มันน่าจะไม่มีแล้วนะทุกคน <laughs> ก็ ยังไงดีวะ โอเคเดี๋ยวเอาอย่างนี้ตอนนี้นะครับมันไม่มีแล้วเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ถ้าใครได้ยินก็ว่าตัดคลิปตั้งแต่เริ่มต้นคือผมทำคลิปไว้ว่าวิธีการซื้อตัวของโคโนซิโร่นี่มันมันน่าจะหมดแล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยคือคุณจะต้องเติมเท่าไหร่เพื่อจะซื้อตัว อ่า ตัวโซบอลนะครับก็ ตัวโซบอลหนึ่งคุณจะต้องซื้อตัวโซบอลสามใบใครเข้ามาตอนนี้นะก็ โซบอลสามใบก็ดูตามนี้โซบอลนี่ อยากให้พอดีเพราะว่ามันเปลี่ยนแลกตังออกไม่ได้ดังนั้นต้องแลกน่าจะแลกให้พอดีนะ ก่อนหน้านี้ผมมาคำนวณอยู่นะครับไม่ได้ดูตรงนั้นเพราะมันโหลดช้า ผมคำนวณอยู่ว่าใช้แปดสิบเอ็ด เพื่อจะซื้อโคโนซีโร่ต่อใบนะครับแต่ไม่ใช้ไม่ได้แล้วขอข้ามนะครับผม rate ก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่งนะเราก็เลยปัดว่าหนึ่งแปดศูนย์แล้วกันนะครับผมให้ rate มันแพงไว้ก่อน นะครับ ยิ่งเลขน้อยแสดงว่าตัว เอส ที ที แพงขึ้นนะ หรือว่าตัวของโมนี่ถูกลงอันนี้คือต้องดูตามนั้นต่อไปก็เข้ามาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับเข้าดูตรงนี้นะครับใช้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอส ที ที ต่อไข่โซบอลหนึ่งใบนะครับ หนึ่งห้าสี่เจ็ด หารสามแปดศูนย์คุณจะต้องใช้สี่โมนี่นะครับ สี่โมนี่ต่อใบเดี๋ยวเติมเผื่อไปด้วยนะครับ คูณสามก็ปัดไปว่าใช้สิบสอง สิบสองโมนี่เหรอ สิบสองกว่ากว่าคุณเติมไปสักสิบห้าก็ดีนะ นะครับเติมเผื่อสิบห้า หนึ่งสี่แปดสอง ใช้หนึ่งห้าสี่เจ็ด หนึ่งห้าสี่เจ็ดหาร สามแปดศูนย์ คูณสาม สิบสองจุดสองศูนย์สองหนึ่งสามนะครับ อืม ตามนี้นะครับ ก็เติมประมาณนี้นะครับผมทุกคน ให้เติมเผื่อเป็น สิบสาม แล้วกันนะ โอเค พอได้ สิบสาม คุณก็ทำตามขั้นตอนผมก็คือเข้ามาแลกนะครับ กดพยายามเชื่อมต่อตรงนี้ให้ได้นะครับ เข้ามาที่ Exchange นะครับ Connect กระเป๋า เข้ามาที่ Exchange กด สิบสาม ของคุณอ่ะ มันก็จะแลกเป็นเรทแบบนี้ถูกไหมเนี่ย ถ้า สิบสาม คุณได้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็เกินน่าจะตามเรทนี้คือ เนี่ย น่าจะเกินตรงเนี้ย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหมอ่า นะครับ เสร็จแล้วก็กด swap นะครับผม พอ swap ปุ๊บ คุณก็มา confirm transaction บางทีได้ บางทีไม่ได้ ต้องใช้ความพยายามในการที่จะแลกให้ได้นะ เพราะถ้าแลกไม่ได้คุณไม่มี เอส ที ที ไปแลกซื้อไข่นะครับผม อ่ะ บางคนก็อาจจะได้เลย บางคนอาจจะใช้เวลาในการกดตรงนี้ approve หลายครั้งหน่อย พอขึ้น swap นี้กดให้ได้นะทุกคน ทีนี้สมมุติว่าผ่านไปแล้ว คุณก็ต้องเข้ามาที่ตรงนี้ market เลือก Snowball นะครับ หมุนอีกแล้ว หมุนเป็นประจำ <laughs> เออ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้าง อ่า อ่า นี่เห็นไหม กดปุ๊บมาแล้ว เอาโหลดอีกนะครับ ก็กด มันจะมี approve กด approve ก่อนนะ approve ก็เด้งเมนูนี้มา แล้วกด buy นะครับ ผมก็จะซื้อไม่ได้แล้วนะ แต่ทุกคนถ้าพวกคุณซื้อไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องเลือกใบอื่นเลยนะครับ กดเข้าไปข้ามไปไกลๆนิดนึงนะครับ อาจจะหน้า สี่ แล้วก็ทำใหม่เลยนะครับ กด approve นะครับ แล้วกด confirm แล้วกด buy นะครับ ของคุณอาจจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะ ทีนี้ก็รอนะครับ รอทำเสร็จก็กดใบต่อไปอาจจะไม่น่าตื่นอื่นต่อนะ เลขเลือกสวยๆที่ชอบแล้วกันนะครับ เลขเลือกเลือกตัวที่เก่งๆนะ <laughs> อย่าเลขอย่าเลือกตัวไม่เก่ง โอเค สมมติตัวได้ตัวเก่งมาก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับผมทุกคน ตามนี้อย่าช้าอย่าเสียเวลาไม่งั้นจะเสียโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะอัพคลิปลงไปเพื่อจะดึง สองแสนใบนี้ให้ทันนะทุกคน ขอให้คนไทยได้เล่นกันเยอะๆ จะได้มูลกันไปด้วยกันทุกคน โอเค แค่นี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เพราะมัวจะตัดอีกนะ สวัสดีครับผม